จุดเริ่มต้นเงื่อนปมของสีกากอล์ฟสู่เครือข่ายที่โยงไปถึงอดีตเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง ซึ่งมีสมณศักดิ์ระดับธรรมสูงกว่าพระที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้ในระดับเทพ การสึกออกไม่ได้หมายความว่ารอดพ้นความผิด เพราะตำรวจยังขุดคุ้ยเส้นทางการเงินที่ซับซ้อน ลึกลงไปถึงบัญชีของพระลูกวัดที่มีการโอนเงินให้กับฆราวาสรวมถึงสีกาสองรายที่กำลังอยู่ในเครือข่ายต้องสงสัย โดยเส้นเงินบางเส้นนำไปสู่การก่อสร้างพุทธอุทยานและโครงการในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์ที่ใช้เวลาสร้างมานานนับสิบปี แต่ยังไม่แล้วเสร็จทว่ากลับพบบ้านหลังใหญ่รถหรูและทรัพย์สินที่ผิดแปลกจากสมณวิสัย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจึงได้เปิดเผยว่าแม้ไม่มีคลิปไม่มีจีวรก็ต้องตามความจริงให้ถึงที่สุดทุกเส้นเงินทุกยอดโอนทุกชื่อที่เกี่ยวข้องกำลังถูกแกะรอยอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุฆราวาสหรือผู้มีอำนาจหากกระทำผิดในนามศาสนาจะไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น พระสงฆ์ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อกระทำผิดก็ต้องมีโทษตามกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือความยุติธรรมและท่ามกลางเสียงเรียกร้องของสังคมและกระแสข่าวลือที่ลุกลามอย่างร้อนแรงขอเวลาให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ตรวจสอบทุกข้อร้องเรียนที่ขณะนี้มีมากกว่า สองร้อย เรื่องโดยยืนยันว่าหากพบหลักฐานชัดเจนสามารถออกหมายจับได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านฝ่ายสงฆ์
ว่าส่งไปหลายหน่วยงาน ระดับ ผู้บัญชา เราไม่รู้ว่ามันหลุดไปไงก็เลยน่าจะพอพบเห็นรูปก็คงจะ สึกเพราะเรื่องนี้ แต่แต่เราเราเนี่ยซุ่มตรวจสอบเรื่องนี้ตั้งแต่มาตั้งแต่วันแรกแล้วก็พบเห็นอะไรหลายอย่างแต่ ขอขอ มันอยู่กับสำนวนการสืบสวนนะครับก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ที่ว่าพบเห็นกับสีกาเนี่ยถึงขั้นปาราชิกโดยที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสตังค์นะฮะ
คือเคยพูดไว้แล้วว่าณจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย มีเรื่องที่เขา อ่า อยู่ในมุมของพี่น้องประชาชนนะว่า สีกาบางคนเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับเจ้าวาดดูผิดปกติ ถึงสองคน นะครับอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่มีหลักฐาน แต่วันนี้มันหลักฐานมันเริ่มเปิดขึ้นมาแล้ว นะครับแต่ส่วนส่วนหนึ่ง สีกาแต่ละคนเนี่ย บางคนก็ทำงานอยู่บางคนไม่มีอาชีพแต่มีทรัพย์สมบัติ อันนี้เราก็ มองว่าเราต้องไปตรวจสอบ เพราะเงินต่างๆนี่เอามาจากไหนนะครับ
สาวๆเขานั้นมีกี่คนตอนที่ตำรวจ
ก็จากข้อมูลก็ประมาณสอง
สองคนที่ว่าเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินวัดหรือเงินเจ้าวาดส่วนตัว
เดี๋ยวขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานก่อน